ถ้าคุณคิดว่าจิตวิทยาเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่ต้องมาทำความเข้าจิตเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการของจิต กระบวนการความคิด และพฤติกรรมอันเกิดจากสารเคมีภายในสมองของมนุษย์ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ทางเราอยากให้คุณมองในอีกมุม มุมที่ทำให้เห็นว่าการเรียนรู้จิตวิทยาไว้บ้าง นั้นจะช่วยทำให้คุณเข้าใจพฤติกรรม ปฏิกิริยา หรือการแสดงอารมณ์ของคนคนนั้นที่มีต่อเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งได้อย่างเข้าใจ โดยการทำความเข้าใจกับพฤติกรรมเบื้องต้นนี้ มีผลการศึกษาและรายงานที่น่าสนใจถูกเผยแพร่ออกมาอยู่มากมาย เอาละค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปสรุปเรื่องที่น่าสนใจและน่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณจำนวน 20 ข้อด้วยกัน ดังนี้ 1. คนที่หัวเราะอยู่ตลอดเวลา แม้ในเรื่องที่เราไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องตลก ลึกๆแล้วคนคนนั้นกำลังรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว 2. คนที่ใช้เวลากับการนอนมากเกินไป ขอให้สังเกตว่าเขากำลังอยู่ในความเศร้าหรือไม่ 3. คนที่พูดน้อย แต่พอมีโอกาสได้พูด เขาจะพูดเร็วๆ เพื่อให้จบไป แสดงว่าคนคนนั้นกำลังมีความลับที่เก็บซ่อนอยู่ 4. คนที่ชอบบอกว่าตัวเองใจแข็ง และไม่ค่อยร้องไห้ แต่แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด 5. คนที่กินอะไรได้น้อยลง หรือกินมากจนเกินไป พวกเขาอาจกำลังตกอยู่ในความเครียด 6. คนที่กำลังอ่อนไหวในทุกๆเรื่อง หรือเสียน้ำตาในเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขาอาจไร้เดียงสา หรือมีหัวใจที่บอบบางจนเกินไป 8. คนที่เกลี้ยกล่อมในทุกเรื่องแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นเพราะเขาต้องการความรัก 8. ภาษากายของคนที่กำลังโกหกคุณอยู่ จะไม่กล้าสบตาคุณโดยตรง แต่จะเลี่ยงด้วยการมองขึ้นหรือมองลง 9. เชื่อหรือไม่ว่าคนที่นำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณ และทำให้คุณเข้มแข็งในทุกสถานการณ์ คนเหล่านั้นคือจุดอ่อนของคุณ 10. คุณจะมีความสุขมากขึ้น หลังจากที่คุณได้เผชิญหน้ากับความกลัวที่อยู่ภายในใจของคุณ 11 มีผลสำรวจว่าโอกาสของการหย่าจะลดลงถึง 70% ถ้าคู่แต่งงานคู่นั้นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน 12 ถ้าคุณได้พูดหลายภาษา หรือพูดได้หลายภาษา บุคลิกของคุณจะเปลี่ยนไปตามจิตใต้สำนึกที่เชื่อมต่อกับภาษานั้นๆ 13 คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อคุณตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน หรือว่าต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า 14 คนที่อาสาช่วยคนอื่น หรือเข้าร่วมในกิจกรรมของส่วนรวม จะมีความสุขมากขึ้นกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย หรือไม่สนใจคนรอบข้าง 15 กฎของแรงดึงดูดที่ว่าคนที่มีความคิดคล้ายกันหรือมีพฤติกรรมเช่นเดียวกัน มักจะดึงดูดมารวมกลุ่มกัน 16 เชื่อหรือไม่ว่าความเครียดและความกดดันที่เกิดขึ้นในชีวิตคนเรานั้น มักจะมาจากอาการความคิดมากจนเกินไป ทั้งที่ปัญหายังไม่เกิด 17 ใช้เวลาหรืออยู่กับเพื่อนฝูงที่มีความสุขกับชีวิตแบบปกติ จะทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น 18 มีรายงานว่าผู้คนมากกว่า 68% มีอาการหลอนเพราะมือถือสั่น ทั้งที่โทรศัพท์ของคุณนั้นไม่ได้สั่น ที่มาของอาการดังกล่าวอาจเป็นเพราะคุณใช้งานโทรศัพท์มากจนเกินไป 19 มีผลการศึกษาพบว่าอาการกลัวหรือที่เรียกว่า Prospect นั่นคือ เกิดจากการถ่ายทอดความทรงจำที่มาจากบรรพบุรุษ 20 คนจะเผยความจริงมากขึ้น ถ้าบทสนทนานั้นเกิดขึ้นในช่วงดึกดื่นค่อนคืน เช่นเดียวกับคนที่มักสารภาพความจริงออกไปเมื่อพวกเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ 20 ข้อที่พูดมา ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ